สวัสดีค่ะ ครูติ๋วสาวบ้านนาค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เก็บของเสร็จแล้ว <laughs> วันนี้ก็จะไปบ้านพี่นัทกับบ่าวเบียร์ ไปสัมผัสอากาศหนาว <laughs> สิหนาวแหงนะเพื่อน
อืมลม
เอาเสื้อยาวไปตัวเดียวไหวไหมเนี่ย
อ๋อ
วันนี้ลมมากเลยนะคะ จากเมื่อวานที่แบบเริ่มอุ่นขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้ว แต่วันนี้ก็เริ่มลม วันนี้ก็เก็บของเสร็จแล้ว ไปนอนหนึ่งคืน <laughs> เพราะว่าก็ต้องกลับมาทำงานนะครับ สวัสดีทุกคนเด้อ เก็บของเสร็จละ จะไปปรุงกระเป๋า ไม่ได้เอาอะไรไปเยอะนะคะ แต่ก็คิดก่อนจะเอาอะไร โอ้ยลืมเอาอันนั้นมา เก็บของขึ้นรถขึ้นรถ เปิดรถหรือยัง
เปิดแล้ว ยังบ่เปิด
นี่ใส่เสื้อแขนยาว มันหนาว <laughs> แต่ก็แบบเป็นผ้าลื่นๆ มันหนาว มันหนาว เดี๋ยวไปเปิดประตูบ้าน ไปดูต้นไม้รอบ่าวเบียร์ แป๊บนึง อากาศลมบ่อยๆ ไปรดต้นไม้แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน เพราะว่า กลัวมันไม่ได้กินน้ำ นี่ สวนข้างบ้านของตีเอง สวนข้างบ้านของตีเอง ดูกล้องนะคะ อ่อนแอว่ามันไปโดนแดดเปื่อยตายซ้ำต้นนะ โอ้ my god
ฮ้อน
บัวมันไม่ได้โดนแดด มันระบบแข็งแรง เดี๋ยวต้นไม้ก็ ทำบ้านเสร็จก่อนนะคะ ให้มีประปาก่อน จะเอาไปปลูก เพราะว่าเราเพาะอะโวคาโดไว้นะทุกคน อะโวคาโด เลย สตรอเบอรี่ก๋วยเตี๋ยวก็ มีหนึ่งลูกนะทุกคน <laughs> เอามานะแบบมันเดินทางไกลนะคะ แล้วทีนี้ก็เลยแบบ มันก็เลยอันนี้ เดินทางไกล มันก็เลย รู้สึกอ่อนแอ
บ่นี่นะ
โอ้ นี่บ่าวเบียร์ขนของให้ด้วย โอ้
นี่มันเอามา
หมดแค่นั้นละค่ะ น่ารักจังเลย
เราต้องซื้ออันนั้นนะ
ซื้ออะไรคะ
ซื้อตะกร้านะ
โอ้ตะกร้าผ้าเหรอคะ
ซื้อตะกร้าอะไรกัน ไปซื้อไข่ ซื้อทานพอ
ซื้อไข่ซื้อถ่าน
ไม่
ของเขาเอาไปอะไรเยอะจัง ไม่ต้องขาตั้งก็ไปหลายอันนะ
เดี๋ยวบอกว่าจะตอนออกไปวะ
อันนี้ไปก็ได้ รู้สึกเจ็บหู คงไม่รอดหรอกวันนี้ถอดออกดีกว่า
เนี่ย
ใส่ตุ้มหูที่ถอดออกแล้ว รู้สึกเจ็บหู
เจ็บหู
อะไรที่มันไม่สบายก็อย่าฝืน ก็โอเค รู้สึกดีละ ไป เดินทาง let's go นี่ใครทำอะไรกับของของเราแบบนี้อ่ะ เก็บดีๆนะจะสั่งอะไร โอเคเราก็จะเดินทางแล้วนะคะ ไปกัน ไปกันไปกัน
นี่
ของขึ้นรถเสร็จแล้ว
ตลาดก็จะนะ
จ้ะ
เดี๋ยวไม่บอกกัน
รองเท้า
มีเน็ตหัวโทรศัพท์อยู่นะ
ไม่มี เติมเน็ตป่ะ ต้องเติมอ่ะเนาะ
เติมเติมไปแล้วไปเอา นี่เอาเครื่อง มีเครื่องซิมอีกซิมนึงซิมเน็ตบ้านอยู่ มันตอนนั้นแต่มันได้เน็ตซ่า
โอ้ยซ่าคือเต่าคาน โอเคนะคะคุณติ๋วก็จะเดินทางแล้วนะคะ ปิดประตูบ้านก่อนทุกคน ไปกันค่ะ พัดมันไว